ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มาเจอกันใน EP 2 นะครับอยากต่อจากคราวที่แล้วที่พูดหมดนะครับซึ่ง memory มันเต็มนะครับผมก็นานนิดนึง นะครับผมเรามาทบทวนจาก คราวที่แล้วนะครับว่าเราได้คุยเรื่องอะไรไปบ้างก็มี ความยาวของลำกล้องนะครับมีผลยังไง แบบไหนยังไงบ้างนะครับผมก็ลำกล้องสั้นเนี่ยคือ ความเร็วกระสุน drop กลุ่มกระสุนบานนะครับผม นะครับ ยิ่งลำกล้องยิ่งยาวยิ่งดีนะครับก็คือยิ่งแม่นนั่นแหละนะครับแต่อาจจะไม่ถูกวัตถุประสงค์การใช้งานของแต่ละคนนะครับผมลำกล้องกลางๆก็อย่าง18นิ้วซึ่ง ดินปืนเผาไหม้ได้หมดพอดีนะครับ ดินปืนมันเผาไหม้ได้หมดพอดีเลยนะครับผม เพราะอะไร นะครับดินปืนมันถึงเผาไหม้ได้หมด เพราะว่าคือฝรั่งเขาคำนวณมาแล้วที่ตรงนี้แค่นี้ คือ 18.5 นิ้ว แต่ถ้าอย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าลูก2แรง2แรงครึ่ง3แรงเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้ลำกล้องที่ยาวกว่า เพื่อให้ ดินปืนของเขาเผาไหม้ได้หมดนะครับ อธิบายก่อนนะครับดินปืนของเราเนี่ยคือ เนี่ย นะครับนี่คือ กระสุนลูกซองเราที่อยู่ในลำเพลิง นะครับผม นี่มันจะอยู่อย่างนี้ นะครับผม เวลามันบึ้ม นะครับมันบึ้ม บึ้ม ถ้าสมมติลำกล้องสั้นอ่ะ สมมติว่าลำกล้องมันอยู่แค่นี้ใช่ไหมนิ้วก้อยผม คือก๊าซร้อนมันยังขยายตัวได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมดินปืนยังเผาไม่หมดแล้วก็ออกแล้ว ก็คือเขาจะรีดความเร็วประสิทธิภาพของ กระสุนนั้นๆได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผม ที่มาตรฐานที่สุดนะครับมาตรฐานที่สุดเท่าที่ผม Channel Mo บอกมาหรือทุกคนบอกมาเนี่ยคือจะเป็น18 นิ้วนะครับ ถ้าจะให้ดีหน่อยเผื่อเหลือเผื่อขาดต้องเป็นประมาณ20นิ้วนะครับเหมือนครูเก๋บางบัวทองเขาได้ test กับ Remington 8.0 ลำ20นิ้วซึ่งเขารีดประสิทธิภาพเกือบจะตามข้างกล่องเลยนะ แต่สมมติต่างประเทศเขาเนี่ยนี่ผมไม่รู้ว่าเขาจะ test ที่ลำ18นิ้วหรือว่าลำ20นิ้วนี่ผมไม่รู้จริงๆนะลำกล้องเขานะ ลำกล้องยาว ความเร็ว ลำกล้องยาวเนี่ยคือมันต้องแบ่งว่า20นิ้ว30นิ้วหรือ40นิ้วอะไรไม่รู้นะมีไม่มีนี่ผมไม่รู้แต่คือที่ผมเห็นเนี่ยคือมันจะเป็น30นิ้วซึ่ง มันอยู่ในอีเดียวหักลำ ซึ่ง บางตัวก็เป็น modify อยู่แล้ว นะครับบางตัวของเขาเนี่ยคือลำกล้องของเขาเนี่ยคือมันเป็นเบอร์3อยู่แล้วแหละมันรีดให้อยู่แล้วแต่บางตัวก็จะเป็นพวก cylinder นะครับ cylinder แต่ถ้าเป็นบางตัวที่ว่าเป็นใบข่างในสมัยใหม่ปัจจุบันนะแก้ไขนะฮะก็คือ เขาจะเปลี่ยนโช้คได้นะครับเขาจะเปลี่ยนโช้คได้ เขาจะเปลี่ยนโช้คได้เลยนะครับ เนี่ยต่อไปเนี่ยคือมัน ทุกอย่างเนี่ยปืนลูกซองเนี่ยทำไม พวกท่านถึงสนใจทำไมผมถึงสนใจก็อาจจะว่าความ modular ของเขาก็คือความอเนกประสงค์ของเขานั่นเองนะครับความอเนกประสงค์ของเขาซึ่ง ลูกซองเนี่ยผมว่าถ้าจะให้พูดกัน ในข้อมูลเชิงลึกเชิงตื้นเนี่ยพูดกันเป็นวันๆผมว่ามันไม่จบนะฮะ ซึ่ง มีหนังสืออยู่ นะครับซึ่งมีหนังสืออยู่ของGT Shooting Center GT Shooting Center ของอาจารย์วิทยานะครับ สองอาจารย์วิทยาเขาได้เขียนไว้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะครับผมก็สั่งจองไปแล้วล่ะ เล่มละ700ถึง900 บาทตอนนี้ก็รอเขาตีพิมพ์มันจะมีข้อมูลแน่นกว่านี้นะครับผมก็ได้บอกแต่เบื้องต้นว่า บอกได้แต่บอกเบื้องต้นของระบบต่างๆนะฮะว่ามันเป็นยังไงของมันบ้านเราที่เราคุยกันนะครับ ก็ระบบลูกซองก็ตามนั้นนะครับผมลำกล้องสั้นถนัดที่แคบนะครับผมว่า modular เขามันจะสั้นไง แล้วท่านคิดดูแค่ว่าลำกล้องเหลือ14นิ้วเหลือ14นิ้วก็ได้ 8.6 ก็ได้เนี่ยมันหายไปหมดเลยเนี่ยมันหายไปหมดเลย เวลาท่านเข้ามุมเข้ากิฟอ่ะมันจะสั้นกว่า แล้วน้ำหนักมันจะไม่ถ่วงปลาย ผู้หญิงก็ได้นะเว้ยผู้หญิงก็จะเบากว่านี้แต่เนี้ยคือของผมยาวเมียเวลาเมียถือเนี่ยคือน้ำหนักปลายมันหนักมากจะยิ่งพร้อมกระสุนด้วยจะยิ่งหนักนะครับผม ซึ่ง ทีนี้ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานว่าท่านจะเอาเป็นแบบไหนอย่างของผมครับทางสายกลางฮะ18 นิ้ว จบครับทุกอย่างประสิทธิภาพในการยิงก็เต็มที่นะครับถึงแม้กลุ่มกระสุนก็เอาโช้คมาชดเชยเอาก็เป็นฟูล ชดเชยเอาแล้วแต่เราว่าเราจะเอาไปใช้อะไรแต่ของผมเป็น combat shotgun อยู่แล้วมันไม่จำเป็นจะต้อง <laughs> อะไรขนาดนั้นนะครับผมระบบของปืนก็มีอยู่3อย่างนะฮะ3อย่าง4อย่างแล้วแต่นะครับทุกวันนี้ก็มีอะไรอีเดียวหักลำ ลูกซองปั๊ม action นะฮะแล้วก็มีลูกซอง semi-automatic แล้วก็มีลูกซองคานเหวี่ยงด้วยคานเหวี่ยงก็มีนะ ผมเห็น ร้าน PP Tactical เขายิงมาอยู่ครับเป็น คานเหวี่ยง เหมือนมารินเลยโอ้แม่งโคตรแจ่มสวยจริงๆนะครับอ่ะส่วนโช้คของปืนเนี่ยแป๊บนึงครับพอแห้ง เรามาคุยกันแบบบ้านๆเลยโช้คของปืนเนี่ย ก็ทบทวนกันอยู่นะเราทบทวนกันอยู่นะโช้คของปืนก็ มีหน้าที่ ควบคุม ปรับม่านกระสุนแล้วกัน ปรับม่านกระสุนแล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะ เราจะเร็วนะในทบทวนนะอันนี้ขนาดทบทวนแล้วล่อไปไม่รู้กี่นาทีแล้วเนี่ยสมมติว่าลำกล้องเนี่ย สมมติว่ามา 18 มิลนะครับถ้าเป็นโช้ค full เนี่ยมาถึงปลายเนี่ย มันจะเหลือสัก 17.2 17.6 ประมาณนั้นอันนี้ข้อมูลไม่แน่นแต่ 17 แน่นอนนะครับซึ่งมันก็เหมือน ลูกปลายเราบางทีมันอัดแน่นมาแล้วมันแกมันระเบิดใช่ปะ มันจะอัดแน่นมาปุ๊บพอมาเจอที่แคบทีเนี้ย มันก็จะบีบกลุ่มกระสุน ใช่ครับกลุ่มกระสุนมันจะคุมกลุ่มกระสุนได้ดีขึ้นนะครับของโช้คมีอะไรเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 5แล้วก็มี Extra Full ของ Benelli นะครับแต่ตุรกีผมยังไม่เห็นนะว่าโช้ค Extra Full มันมีหรือเปล่า นะครับโช้คเนี่ยดูยังไงนะครับ ถ้าเป็นตุรกีนะที่ผมซื้อมาเนี่ยคือเขาจะมีขีดไว้ตรงหัวโช้คเลยนะเขาจะมีขีดไว้ตรงหัวโช้คเลยคือเห็นไหม อ่ะอย่างเนี้ยมีขีดหนึ่ง อ่ะมีขีดหนึ่งเห็นไหมท่านเห็นไหม เนี่ยคือขีดหนึ่งก็คือเบอร์ 1คือ full choke เนี่ย3เนี่ย modify เนี่ย นะครับผม modify นะครับผม แล้วก็เบอร์ 5เป็น cylinder คือกว้างที่สุดก็คือมา 18 ก็ออก 18 ประมาณนั้น ซึ่งปลอดภัยที่สุด นะครับผม ส่วนที่ติดปลายลำกล้องของผมเนี่ยที่มันเป็นปลอกลดแสงด้วยแล้วเป็นที่จิกประตูยิงด้วยเนี่ยคือ มัน อันนี้ถามจากข้อมูลจากร้านที่ผมไปซื้อมาก็คือเป็น modify นะเบอร์ 3เขาว่างั้นนะแต่ว่า ผมก็ไม่แตกต่างนะยิงซัดลูกโดดมาแล้วเป็นจะไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยมันจะยาวหน่อย เห็นไหมครับ คือว่ามันมีปลอกลดแสงอยู่เห็นไหม เพราะมีปลอกลดแสงอยู่ ซึ่งตัวนี้ตัวเดียวผมว่ามันยังไม่บินเลยนะ ยังไม่เห็นมีอะไรดูฟังเสียงก่อน เห็นไหม เพราะเขาชุบแข็งมาครับปืนตุรกีสมัยนี้ไม่ห่วยนะฮะ ไม่ห่วย นะครับผม ท่านก็ไปเลือกเอานะครับว่าท่านจะเอาแบบไหนนะครับไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะฮะสรุปอ่ะไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวน เฝ้าบ้านแล้วกันเอาเฝ้าบ้านที่แคบๆท่านไม่จำเป็นต้องเอาลำกล้องยาวนะฮะแม่งเกะกะนะฮะ 8.6 มีเยอะแยะแล้วก็เลย่าไลออน X 14 นิ้วมันมี ซึ่งมันเนี่ย14 นิ้วมันก็จะเหลือประมาณนี้คือมันสั้นกว่า เวลาเราจะแบบ ออกไปหามุมอย่างเงี้ยมัน ไม่ต้องอย่างผมไงท่านก็ประทับไปเลยเห็นไหมท่านก็ประทับไปเลย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมต้องอย่างเงี้ยผมต้องอย่างงี้จริงๆนะเนี่ย ซึ่ง <laughs> มันค่อนข้างจะนี่แต่คือ มันไปได้ <laughs> ไปได้ของมันนะครับผม อ่ะ สำหรับมีคำถามที่ว่าคือ กระสุนเนี่ย กระสุนอ่ะผมมีคำถามมาคือกระสุน คือสำหรับผู้หญิงเนี่ยคือผมสำหรับคิดว่าเนี่ยคือ ถ้าไปยิงลูกซองปั๊มแล้วลำกล้อง18นิ้วนะ ต่อจะให้ไปลูกซาร่าก็เตะครับ ผมบอกเลยเตะ เตะ นะครับเตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคุณผู้หญิงที่จะมีปืนกระบอกเดียวหรือจะแบบ จะมีแค่กระบอกเดียวทั้งบ้านเนี่ยผมคิดว่าเอาเป็นนี้ เอาเป็นลำกล้องสั้น semi-automatic นะครับผม semi-automatic เดย่า ไลออน X101 หรือ ถ้ามีงบหน่อยก็เป็น Genesis Gen 12 ก็22กว่า 200,000 กว่าแสนกว่าอันนี้ผมไม่รู้เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะไม่รู้ นะครับไม่รู้ว่าอะไรจะยังไงนะครับผม ไม่รู้ว่าราคาณปัจจุบันนี้เป็นยังไงว่าราคาช่วงพักหลังเนี่ยคือค่อนข้างสวิงมาก เพราะว่าปืนเขาห้ามนำเข้าอะเนาะตอนนี้ก็ไม่รู้อะ ว่ายังไง นะครับผมคือ เวลามันฉุกละหุกเนี่ย semi-automatic คืออย่างน้อยอะมันมีชุดสปริงคอยซับแรงให้เราคุณผู้หญิงนะ คือท่านจะซ้ำได้เร็วนะครับแล้วท่านเลือกลูกเนี่ยคือ ไม่จำเป็น จะต้องเป็น ลูกแรง ถ้าภาษาบ้านบ้านบ้านๆเลยก็คือ1แรง2แรง3แรงเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นลูกแรงครับแรงเดียวก็ตายครับ จริงๆแรงเดียวก็ตายครับ ระยะการต่อสู้ของปืนของคนสมัยนี้เอาจริงๆป่ะ มันไม่เกิน10เมตรอยู่แล้ว นะฮะ ถ้าไม่จำเป็นต้องเอาลูก9ก็ยังได้ลูกโฟบัค27เมตรเลยก็ได้ยังได้เลย ก็ตายนะฮะอัดเข้าไปเหอะ ระยะ10เมตรนี่กลุ่มมันยังไม่บานเต็มที่เลยนะครับอย่างน้อยเข้าตัวนี่อย่างน้อยมี3 4 ถึง 5เมตรเลย นะครับผม แต่คือ อันนี้พูดถึงการป้องกันตัวนะครับสำหรับผู้หญิงเหลือๆครับเดย่าไลออน X 101 เดย่า MK 12 9.5 ก็เหลือๆในระยะ10เมตรถ้าจะเอาไปคอนโดอะไรก็ได้แต่แม่งหนักจริง แม่งหนักถ้าเป็นLion X ก็จะเบาหน่อยครับผมว่ามันพิสูจน์มานานแล้วเนาะตัวนี้เนาะ ถ้าจะให้ท่านจะไปดูตัวอื่นก็ไปดูเอานะครับลำกล้องอะไรก็ว่ากันไปอยู่ที่ว่าจริตของท่านว่าท่านจะเอาไปทำอะไรดีกว่า นะครับผมก็ฟันธงให้ท่านไม่ได้ว่าท่านจะไปทำอะไรนะครับผม นะครับ ก็ส่วนผมก็ทางสายกลางนะฮะไปได้ทุกอย่างแต่ไม่สุดสักอย่างเอางี้ดีกว่าของผมเฝ้าบ้านได้ต่อสู้ได้ นะครับทุกอย่าง performance ดีแต่ยิงไกลก็ไม่ได้อีก มันก็ไปในทางของเขาคือเขาออกแบบมาเพื่อ Combat Shotgun ของผมนะ มันเป็น Combat Shotgun คือลูกซองต่อสู้โดยเฉพาะ นะครับผมซึ่งตุรกีเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Benelli M4 ซึ่ง เราไม่มีปัญญาเอื้อมถึงขนาดนั้นนะครับ อยากได้แต่งทารานด้วยซ้ำตัว M4 ตัว M2 ก็ด้วยนะครับ นะ ต่อไปก็ ตอบคำถามสำหรับ ลูกซองสมัยนี้เนาะมีคุณลุงท่านหนึ่งถามผมมาว่า หนูก็เชียร์แต่ของแพงๆก็ อันนี้เข้าใจครับเข้าใจว่า budget แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะฮะ budget แต่ละคนไม่เท่ากันถ้าท่านอยากได้ถูกๆเนี่ย ถูกๆสมัยนี้ 4-5,000 เหมือนสมัยก่อนไม่มีนะครับบวกอัตราเงินเฟ้อเมื่อสมัย10 ปีที่แล้วเนี่ย 5,000 สมัยนั้นตอนนี้มันก็ มาเป็น 2-3 หมื่นเหมือนกัน นะครับผมบวกอัตราเงินเฟ้อแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะครับอะไรมันแพงขึ้น อัตราการแลกเปลี่ยนมันแพงขึ้นเงินเฟ้อมันเฟ้อขึ้นนะครับอย่าลืมและสมัยก่อนเนี่ยคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้เคร่งครัดอะไรขนาดนี้มันก็เลยขายกันถูกๆได้คือของมันมีเกลื่อนเอางี้ดีกว่า นะครับ ของมันมีเกลื่อน มันเลยได้ถูกนะครับปืน ท่านจงคิดเอาแล้วกันเนาะลุงเนาะว่า ปืนกระบอกหนึ่งถูกต้องตามกฎหมาย 30,000 20,000 กว่าก็มีอ่ะ10,000 กว่าบาทก็มี แต่ก็จะได้อะไรไม่รู้เลยแต่ท่านจะเลือกนะครับอันนี้ผมพูดให้คิดแล้วกันว่า อย่างถ้าไปซื้ออุทัยอย่างเงี้ยเกิดท่านจะเหนี่ยวไกเสือก แปะเข็มแทงชนวนหักขึ้นมาเกิดแปะนกหักขึ้นมาเกิดแปะปุ๊บยิงปุ๊บก็สไลด์ไปข้างหน้าถอยมาหาเราอย่างเงี้ย คุ้มเหรอครับ ซื้อที่เป็นมาตรฐานดีกว่านะครับเอ้ยออกนอกทะเลไปไกลแล้วครับ ก็ถูกๆมีครับลุงตอนนี้ถูกๆมีมันอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับถ้าเป็นสวัสดิการนะนี่ผมไม่ได้บูลลี่ลุงนะมันไม่ว่าลุงนะก็คือ สวัสดิการก็มี 16,000 กว่าบาทคอมมานโดก็ดีนะไม่ห่วยนะอะไรมีเยอะนะครับเพราะคนใช้กันเยอะว่าปืนมันถูกนะฮะซึ่งน้องผมที่เป็น ทหารอากาศเขาก็ซื้อไว้นะฮะแล้วก็มีเนี่ย Sig Sauer P320 XP มั้ง อะไรก็ไม่รู้ SP นั่นแหละครับ ไม่ใช่คอมมานโดไม่ห่วยนะครับผมบอกไปเลย คือขอแค่ใช้ให้มันถูกต้องนะครับ แค่นั้นแหละจบ นะครับถามหน่อยว่าปืนแบบทุกวันเนี่ยถามหน่อยเราเฮ้ยปืนนะเว้ยมันไม่ใช่ของเล่นนะจะมายิงทุกวันได้ไงอะเนี่ยหนึ่งนัดเนี่ย กี่บาทแล้วล่ะถ้าเราไปหากันดู นะครับผม อ่ะตีไปกล่องละ900อ่ะถ้าไปหาร25ดู ยิงไปทีก็ชิงชิงชิงเสียงตังออกเลยนะเว้ย ซึ่งแบบ นั่นแหละครับ อ๋อ แล้วก็ทำไมผมถึงเลือกอันนี้จริตผมละอันนี้พูดคุยเรื่องส่วนตัวละทำไมผมถึงเลือกกระบอกนี้ นะครับ ไม่ได้มาอวดหรือว่าอะไรนะฮะ ทำไมผมเลือกกระบอกนี้ผมจะบอกจริตส่วนตัวและแนวคิดของผมละกันก็คือ ผมเนี่ย เป็นคนชอบเดินป่า นะครับ เป็นความชอบเดินป่า ไหนจะให้ไปซื้ออีเดียวหักลำมันก็กันบ้านไม่ได้นะเว้ย มันกันได้แหละแต่มันด้วยโครงมันค่อนข้างแบบ มันยาวแล้วมันซ้ำไม่ได้ถ้าเกิดมีมากกว่า2เป้าหมายขึ้นไปเนี่ย เราเอาไม่อยู่นะครับ แต่สมมติว่าเป็น semi-automatic ระบบ ergo ของ Benelli เนี่ยซึ่ง นะครับ ซึ่งเราซ้ำไม่เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป้าหมายผมมา5เป้าหมายผมไม่กลัวนะในระยะ10เมตรผมไม่กลัวเลย ผมไม่กลัวเลย นะครับผมถึงเลือกอย่างนี้ มันไม่สุดสักทางนะของผมเนี่ยถามว่ามันสั้นเหรอมันก็ไม่สั้นนะเว้ยมันยาวนะถ้าจะให้แบบเคลียร์ห้องเคลียร์อะไรเหมือนพวกคอมมานโดสหรัฐมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ แต่คือเราไปเฝ้าบ้านซึ่งบางครั้งบางทีเราก็ต้องการระยะความแม่นยำนะครับผม เอาไปล่าก็ได้อยู่ ถามว่าสูตรไหมก็ไม่สูตรสู้อีเดียวหักลำไม่ได้นะฮะอีเดียวหักลำก็ ระยะเดียวกันของผมยิงไป3นัด ไม่โดนสักนัด แต่อีเดียวหักลำโป้งเดียวร่วงก็ล็อกก็เฮ้ย what the fuck เฮ้ย ก็ถึงบอกไงครับว่า ท่านจะซื้อปืนท่านต้องดูวัตถุประสงค์ของท่านก่อนว่าท่านจะเอามาทำอะไร ถึงบอกไงของผมอ่ะมันไปได้หมดไงแต่มันไม่สุดสักอย่างเข้าใจปะ <laughs> มันไม่สุดสักอย่างเข้าใจไหมมันไปได้หมดแต่ไม่สุดสักอย่าง คือมันทำได้ทุกอย่างนะครับแต่ไม่สุดแต่การบ้านของมันเนี่ยผมคิดว่า คะแนนผมให้8เต็ม10แล้วกันนะครับ คะแนนให้8เต็ม10มันอยู่ที่จริตของท่านเองว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะเลือกแบบไหนก็ตามแล้วแต่เลยนะครับ ปืนทุกปืนดีหมดครับผม เพียงแค่ขอให้มันสับแล้วมันแตกแค่นั้นเองนะครับขอให้มันสับแล้วมันแตก ลูกมันแตกแล้วเป็นกิน สำหรับท่านใดที่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วสิ่งนี้ต่อมาคือสิ่งที่จำเป็นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจะต้องเอาอันละ1,000 บาทนะฮะอันละ1,000 บาท ไม่จำเป็นฮะซื้อจากจีนก็70กว่าบาท ไม่จำเป็นฮะเราไม่ได้ไปต่อสู้เหมือนเจ้าหน้าที่นี่ฮะใช่ไหม เพราะฉะนั้นแค่นี้จิ๊บจิ๊บ นะฮะจิ๊บจิ๊บ เพราะฉะนั้นแค่นี้จิ๊บจิ๊บท่านต้องซื้อไว้นะฮะ70กว่าบาทในแอป Shopee ออนไลน์มีเยอะแยะนะฮะขอแห้งแป๊บนึง แล้วทำไมผมถึงเลือกระบบนี้เพราะว่า คือ ระบบเขาเนี่ย ergo อย่างที่ว่าเนี่ยคือมันเป็น gas operate นะเว้ยแต่มันกึ่ง inertia นั่นแหละแค่นั้นเองก็คือเราจะสามารถยิงแบบท่ายากได้อะแบบ คือแบบอย่างน้อยเนี่ยเรายิงแบบไร้แรงต้านเนี่ยเขาไม่ติดขัดระบบนี้นะคือเขาทำมาเพื่อแก้ปัญหาของ Benelli M2 เมื่อต้องมีแรงต้าน โจทย์ของกองทัพสหรัฐกับคอมมานโดสหรัฐก็คือ ยิงให้โอกาสการติดขัดน้อยที่สุด ในทุกสภาวะท่ายิงนะครับผมจะเอวก็ได้จะอย่างงี้ก็ได้นะครับจะยังเอวก็ได้ก็คนเราจะอย่างงี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะคนเราเนี่ยไปท่านี้คือ มันไปได้มันยิงได้อะ แล้วปืนเขาค่อนข้างนิ่มนวลนะฮะ ถ้าได้สปริง recoil 2ชั้นของอาจารย์พินโยวิสารแล้วก็คอมของอาจารย์พินโยวิสารแล้วก็ลิ้นพ่อมดมันจะแจ่มกว่านี้นะฮะแต่ ผมคิดว่า เอาไว้ก่อน นะครับเรามีแค่นี้ได้รูปคำๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น buffer tube นะครับ buffer tube เขาจะอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นสปริงย้อยมาข้างหลังเลยนะซึ่ง ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ผมเลือกแล้ว ว่ามันเหมาะกับผมที่สุดนะครับหลายๆท่านอาจจะแอนตี้ว่าเอ้ยทำไมต้องเอานู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น บางคน บ้านเขาระยะไกลอะเนาะเราก็เข้าใจบางคนบ้านคนเราวิสัยทำการมันไม่เท่ากันนะครับผมเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าแอนตี้กันนะฮะมีอะไรคุยอันนี้เรามาพูดคุยกันนะฮะมาพูดคุยกัน หรือว่า1แรง2แรงปืนถูกๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวนี้ว่าลูก1แรง2แรงลืมไปเลย ลูก1แรง2แรงเนี่ยครับสมัยนี้ผมจะบอกไว้เลยว่า ต่อจะให้ head เนี่ยเท่ากันนะไอ้ปลอกทองเหลืองก็เรียกว่า head นะ head เนี่ยเท่ากัน แต่ความเร็วกระสุนต่างกันนะครับ ความเร็วของกระสุนมันอยู่ที่อะไร1ดินขับ2น้ำหนักหัวกระสุน นะครับผมและชนิดดินปืนอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ย head เนี่ย มันบอกอะไรไม่ได้ อ่ะ ลูกก้าวกับลูกโดดถามจริงว่าเตะพอกันไหมเตะพอกันครับ bullet ความเร็ว 1,200 แต่อันนี้ความเร็ว 1,100 อ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือเราจะว่าลูก1แรง2แรง3แรงเนี่ยมันดูยากในณสมัยนี้ผมแนะนำให้ดูที่ว่าความเร็วข้างกล่อง กระสุนนะครับ ความเร็วข้างกล่องกระสุนหรือถ้าไม่มีความเร็วข้างกล่องมันจะมีพวกตัวหนังสือโมโมอ่ะเอ็กต้าอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าเนี่ย เอ็กต้า อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอ่ะแล้วถ้าคิดดูอ่ะมาเทียบกับ bullet อ่ะผมให้ดูเลย ท่านคงจะคิดว่าโอ้ ไอ้ทางขวานี่แม่งแรงว่ะใช่ไหมท่าน ถูกต้องปะ แต่ไม่ใช่นะฮะ ความเร็วข้างกล่องเขาบอกว่า1345ครับ 1345 1345อ่ะฮะ1345นะท่านจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีๆนะ1345แล้วไปดู ของวิน เอาวินเลยแล้วกันวิน อ่ะวิน Winchester Super X เฮ้ย ห่างกันหลายมิลไหม อ่ะห่างกันหลายมิลไหมท่าน ห่างกันหลายมิลนะ ห่างกันหลายมิลแต่ความเร็วข้างกล่องเขาบอกว่า1325ซึ่งถามว่ามีนัยสำคัญไหมฐานสูงแม่งซะขนาดนี้แล้วแม่งเพิ่มมาแค่สัก20มันไม่ได้มีนัยสำคัญขนาดนั้นผมคิดว่า คือเขาวัดกันที่ความเร็วเป็นหลัก นะครับ กับตัวอักษรโม้ของผู้ผลิตว่าเอ้ย super performance อะไรอย่างนั้นมากกว่า นะครับอ่ะผมมาให้ดูอีกอันนึง รีโอเหมือนกัน นะครับแต่ไม่ใช่เบียร์ นะฮะรีโอเหมือนกันแต่ไม่ใช่เบียร์ อ่ะท่านดูเลย ท่านคิดว่าลูกไหนแรงกว่า ท่านคิดว่าลูกไหนแรงกว่า ท่านก็บอกว่าขวาแรงกว่าอยู่แล้วใช่ปะขวามือผมมาแรงกว่าแต่เอาจริง1345เท่ากันครับ งงไหม What ซึ่งเฮ้ย มันผมคิดว่า ทุกวันนี้ลูก1แรง2แรง3แรงเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นขอแค่สับแล้วแตกเป็นกิน นะครับสับแล้วแตกเป็นกินนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สองลูกเนี่ยท่านก็บอกว่าลูกขวาแรงอยู่แล้ว เห็นไหม ลูกขวาก็แรงแต่ไม่ใช่ฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ได้ลูกอะไรก็ได้นะครับลูกอะไรก็ได้ที่มีความเร็วลูกหนึ่งแรงสองแรง ถ้ามีจะมีไว้ติดบ้านนะ ท่านจงใช้ความคิดนี้แล้วกันผมจะบอกให้ก็คือ ลูกนอกมีไว้อะดีฮะลูกนอกนะมีไว้อะดี เอามีไว้ขิง เขามีไว้โอ้ขิงกันเฉยๆนี่แหละไม่ได้มีไว้อะไรหรอกครับ ลูกนอกไงนะ ลูกโดดวินผมก็มีนะ ซื้อมาได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ดอก เนี่ย แล้วก็มีคำว่าดำ EQ ดำ EQ มันจะมีเขียนบอกว่า อย่างบูเลตเนี่ยเขาจะเขียนดำ EQ บอกไปเลยว่า ดำ EQ ของเขาคือดำ EQ คือ3 3ส่วน4ใช่ไหม3เศษ3ส่วน4กับ3เศษ3ส่วน8เนี่ยสองกล่องเนี่ยอะ เนี่ยครับท่านดูตรงนี้ก็พอแหละ นะครับผม เนี่ย bullet เขาจะไม่บอกเป็นความเร็วนะแต่ยิงไปวัดเนี่ยคือมัน1,200กว่าทั้งนั้นเลยนะ แต่นี่อันนี้ลูก BB นะลูก BB ลูก BB อ่ะวัดฐานดู อ่ะฐานเท่ากัน ฐานเท่ากัน เห็นไหม ฐานเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ดำ EQ มันต่างกันเห็นไหม อันนี้เศษส่วนน้อยกว่า4ส่วนมันได้ไป3ส่วนละ แต่อันเนี้ยเศษ3ส่วน8แสดงว่าดินขับไอ้นี่น้อยกว่านี่เหรออันนี้นี่ผมไม่แน่ไม่ชัวร์นะ ดินขับ9เมตร น้อยกว่าลูก BB อีกเหรอ เฮ้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าด้วยหัวกระสุนเขาเม็ดเล็ก เพื่ออยากจะให้ได้ความเร็ว 1,200 ก็อาจจะต้องชดเชยดินขับเพิ่มต้องเพิ่มดำ EQ ขึ้นมาอีก อันนี้อาจจะเป็นไปได้เนี่ยจะเป็นไปได้อันนี้ผมไม่รู้คือผมไม่รู้นะผมไม่ได้มั่วนะ ไม่รู้จริง ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยดำ EQ ถ้าท่านอยากรู้ความเร็วกระสุนการดูกระสุนท่านต้องไปดูของ อาจารย์โต้งกันเบสสมิธแคทอันนั้นคือกระสุนลูกซองแบบละเอียดยิบนะฮะผมก็ไปดูมาจากท่านเหมือนกัน นะครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกนอกผมบอกไว้เลยลงจบท้ายตรงนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกนอก ขอเป็นลูกที่สับแล้วแตก เป็นกินนะครับขอเป็นลูกที่สับแล้วแตกเป็นกินก็ฝากกันไว้แค่นี้ ก็นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับที่ทำไว้ให้มือใหม่ก็แนะนำกันไว้นี่คือความรู้ส่วนตัวของผมถูกบ้างผิดบ้างว่ากันไปนะครับถูกบ้างผิดบ้างว่ากันไปผมคุยแบบบ้านๆเนาะ ก็ขอฝากกันไว้นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้องลูกซองทุกคนขอให้ป.3 ผ่านไวๆแล้วกันสวัสดีครับ